ความคิดเห็นแฟนบอลต่างชาติ หลังจบเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเกาหลีเสมอกับทีมชาติไทยหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคุณผู้ชมครับต่อเนื่องกับคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่แอดนำเอาความคิดเห็นของชาว ASEAN ที่ทราบผลการแข่งขันของทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ที่กรุงโซลในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับโดยผลก็ออกมาว่าเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยผลงานในนัดนี้ของทีมชาติไทยนั้นต้องบอกว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับกับการที่ต่อสู้กับทีมที่เรียกได้ว่าอยู่ในระดับโลกแล้วและเป็นเบอร์ต้นๆของเอเชียของเราแน่นอนครับว่าดูโดยแรงกิ้งแล้วไทยของเราอาจจะห่างชั้นจากเกาหลีใต้เยอะมากๆนะครับแต่ด้วยหัวจิตหัวใจที่ทุ่มเทและสู้มากๆของนักกีฬาทีมชาติไทยของเรานะครับก็เลยนำความสุขมาสู่ชาวไทยของเราแต่ก็มีบางประเทศนะฮะที่รู้สึกไม่มีความสุขกับสิ่งนี้นะครับแน่นอนว่าประตูในการผ่านเข้ารอบต่อไปของทีมชาติไทยยังค่อนข้างเปิดกว้างนะครับหลังจากที่ทีมชาติสิงคโปร์ไล่ตามตีเสมอทีมชาติจีนไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนั่นทำให้ทีมชาติไทยของเรายังอยู่ในอันดับที่สองของกลุ่มนี้โดยที่มีประตูได้เสียดีกว่าทีมชาติจีนครับโดยในคลิปนี้นะครับแอดจะเริ่มอ่านไปจากคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาก่อนนะครับตามด้วยความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นและไปปิดท้ายด้วยความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้นะครับโดยคอมเมนต์แรกครับชาวกัมพูชาคนนี้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าในขณะที่ไทยได้เล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเรายังเล่นฟีฟ่าซีรีส์กันอยู่เลยคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าถึงแม้ไทยจะทำผลงานได้ดีแต่เขมรของเราก็ไม่ธรรมดานะ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าในขณะที่เขาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาแต่ของเราก็ยังซ้ำอยู่ที่เดิมฉันเหนื่อยกับการแพ้แล้วล่ะคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าในขณะที่ไทยก้าวหน้าไปหนึ่งก้าวเรากลับถอยหลังมาสองก้าวความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าสำหรับเราก็ยังยุ่งอยู่แต่กับการหาประสบการณ์คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าประเทศไทยใกล้จะถึงฝั่งฝันแล้ว คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าหลังจากที่เกาหลีเสมอมันก็ทำให้สายการแข่งขันนี้รวนไปหมดความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าในขณะที่ประเทศอื่นเขาเดินหน้ากันหมดแต่เวรกรรมมากๆเลยที่ทีมชาติของเราไม่เดินหน้าไปไหนและดูเหมือนว่าตอนนี้กำลังจะถอยหลังแล้วด้วยซ้ำจากเป้าหมายที่บอกว่าจะไปฟุตบอลโลกปี สอง พันสามสิบแปด ฉันดูเหมือนว่ามันอาจจะเป็นปี สองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ก็ได้ คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าดูสิพวกเขาทำได้แล้ว ความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าอีกไม่นานกัมพูชาก็จะทำได้เหมือนกันนั่นแหละคือจริงๆมันมีคอมเมนต์ที่ไม่พอใจอยู่นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเขาทำเป็นอีโมจิเป็นรูปโกรธรูปหัวไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับแอดก็เลยไม่สามารถที่จะอ่านให้คุณผู้ชมได้รับฟังได้นะครับเฉพาะคนที่พิมพ์มาก็จะประมาณนี้เองเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของฝั่งญี่ปุ่นกันบ้างดีกว่านะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างนะครับโดยชาวญี่ปุ่นคนแรกนะฮะบอกว่าว้าวประเทศไทยนี่ยอดเยี่ยมไปเลยความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าสุดยอดไปเลยนะช้างศึกทีมชาติไทยไล่ตามตีเสมอและได้คะแนนอันทรงคุณค่าไปถึงขนาดไปยันเสมอได้ที่สนามฟุตบอลโลกแห่งกรุงโซลถึงแม้ว่าซอนเฮืองมินจะยิงประตูแรกได้แต่สุพนัทซึ่งเป็นน้องชายของสุภโชคก็ทำประตูได้หลังจากที่ลงมาเป็นตัวสำรองแค่เพียงแป๊บเดียวและแย่งหนึ่งแต้มไปจากเกาหลีได้โดยทีมชาติไทยมีอดีตผู้เล่นของซัปโปโลอย่างชนาธิปลงเล่นเต็มเก้าสิบนาทีแล้วก็มีเช็คที่เล่นเต็มเก้าสิบนาทีเช่นกัน ความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าแม้จะมีผู้เข้าชมถึง หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบสอง คนแต่ทีมชาติเกาหลีก็ทำผลงานได้อย่างน่าอับอายเพราะระแวงวิตกกังวลเกี่ยวกับทีมชาติไทยมากเกินไปพวกเขาเลยได้ผลแค่เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งในการแข่งขันนัดที่สามของกลุ่ม C ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เกาหลีใต้มีเพียงแค่เจ็ดแต้มจากสามเกมชนะสองเสมอหนึ่งแต่พวกเขาก็ทำเพียงแค่เสมอกับทีมชาติไทยที่อยู่ในอันดับที่ต่ำกว่าในการแข่งขันในบ้านของตัวเองคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าทีมชาติไทยเสมอกับเกาหลีใต้หนึ่งต่อหนึ่งซึ่งสุพนัทซึ่งเป็นน้องชายของสุภโชคทำประตูตีเสมอได้และถือว่าค่อนข้างเป็นเชิงบวกมากๆกับประเทศไทยและพวกเขาคงจะทำเต็มที่เพื่อเก็บแต้มในบ้านของตัวเองให้ได้คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าแม้ซอนเฮืองมินจะยิงประตูลูกแรกไปแต่ไทยก็ตามตีเสมอได้เช่นกันนั่นทำให้เกาหลีใต้อยู่ในอันดับหนึ่งของตารางและไทยก็อยู่ในอันดับที่สองคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าหลังจากผลเสมอ หนึ่งหนึ่ง กับไทยเกาหลีใต้ซึ่งอยู่ในชุดชั่วคราวถึงแม้จะสามารถยิงประตูได้ในครึ่งแรกแต่ก็โดนตีเสมอในครึ่งหลังอยู่ดีความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าหลังจากที่พวกเขาสามารถป้องกันการโจมตีของเกาหลีใต้อย่างเด็ดขาดพวกเขาก็ได้รับแต้มอันทรงคุณค่าและยังอยู่ในเส้นทางที่จะเข้าสู่รอบต่อไปพวกเขาทำได้ดีจริงๆและสัปดาห์หน้าพวกเขาจะต้อนรับการไปเยือนของเกาหลีใต้ฉันคิดว่าบัตรคงจำหน่ายหมดไปแล้วละและดูเหมือนว่าสนามราชมังคงจะระเบิดความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะโค้ชอิชิอิว้าวนี่มันยอดเยี่ยมไปเลยปรบมือปรบมื อคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่านักกีฬาไทยทำงานหนักมากการได้ผลเสมอถือว่าดีมากๆเลยเพราะนี่คือการเจอกับเกาหลีที่อยู่ในอันดับสูงกว่าและเป็นอันดับต้นๆของเอเชียดูเหมือนพวกเขาจะพยายามอย่างมากเพื่อที่อยากจะเข้าร่วมฟุตบอลโลกคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าการจบลงด้วยผลเสมอกับเกาหลีใต้ภายในบ้านนั้นดูเหมือนว่าโค้ชอิชิอิจะคว้าแต้มอันทรงคุณค่าจากเกาหลีมาได้และหนึ่งแต้มนี้มันช่างเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกับความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้กันบ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าการเสมอกับไทยในบ้านมันก็ไม่ต่างอะไรกับการพ่ายแพ้ ความคิดเห็นต่อไปนะพูดคล้ายๆกันนะครับโดยบอกว่าการเสมอกับทีมที่อยู่ในอันดับร้อยเอ็ดของโลกนั้นมันก็ไม่ต่างอะไรกับแพ้คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าการเสมอมันก็เท่ากับการสูญเสียความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าวิงแบ็กของไทยน่ะวิ่งขึ้นลงตลอดเวลาเลยแล้วทำไมวิงแบ็กของเราถึงไม่ดันขึ้นไปสูงสูงอย่างเขาบ้างคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าฉันเห็นได้ชัดเลยว่าในรายการนี้นักเตะเกาหลีมีแนวโน้มที่จะจมลงไปสู่ก้นบึ้งของความคิดคิมมินแจถูกประเมินสูงเกินไปเราควรจะหาปีกที่สามารถเปิดบอลได้แม่นยำกว่านี้ฉันรู้สึกว่าเขาแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยไม่ว่าเขาจะมีบอลหรือไม่มีบอลก็ตามคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าฉันรู้สึกหมดความหวังลงไปทันทีเมื่อมีการเปลี่ยนกองหน้าและมันก็เหมือนกับว่าการโจมตีของเราหยุดลงไปในตอนนั้นความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าถ้าเราไม่ชนะไทยในบ้านด้วยสกอร์สามต่อศูนย์หรือทำได้เพียงเสมอมันคงจะทำให้ฉันผิดหวังมากๆที่พวกเราเลือกตัดสินใจที่จะไล่คินส์มันออกไปจริงๆแล้วฉันว่าเขาไม่ได้แย่นะเขาพาพวกเราผ่านเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายของเอเชียนคัพได้ด้วยซ้ำเนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นปัญหาจากการขาดผู้จัดการทีมความคิดเห็นต่อไปนะบอกว่าเป็นยังไงนัดนี้เสมอกับไทยคุณยังโทษโค้ชอยู่หรือเปล่าหรือโทษแท็กติกของทีมชาติเกาหลีเกาหลีของเรานั้นกลายเป็นประเทศที่อ่อนแอในเรื่องของฟุตบอลไปแล้วโปรดอย่าหาข้ออ้างเพื่อโทษใครอีกความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าและแล้วมันก็ชัดเจนว่าทีมชาติเกาหลีของเราไม่เคยเป็นทองและนี่มันก็เห็นได้ชัดว่าเป็นแค่ทองปลอมความคิดเห็นต่อไปนะบอกว่าได้โปรดเถอะทีมชาติเกาหลีใต้ของเราเลิกแทงบอลขึ้นหน้ามากเกินไปได้ไหมการต่อบอลน่ะมันดูน่าเบื่อมากๆเลยตอนนี้ทีมของเราอย่างกับการเล่นฟุตบอลของประเทศที่ยังไม่พัฒนา ครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนที่แอดนำเอามาฝากกันนะครับคุณผู้ชมครับสามชาติเลยนะสำหรับคลิปนี้นั่นก็คือกัมพูชาญี่ปุ่นและเกาหลีใต้นะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ